สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ หวานมีบทความที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังค่ะ ก็มีเหล่าบรรดาบล็อกเกอร์นะคะ ในจีนที่ส่งอชอบเขียนโพสต์ข้อความลงบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ แล้วก็เว็บไซต์ข่าวสารนะนะคะ เขาก็ได้วิเคราะห์กันมาว่าในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะมีเรื่องอะไรที่เป็นคู่แข่งที่สำคัญบ้างนะคะ ในตอนนี้ก็ซีซั่นสองของห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์นั้นออกมาแล้วนะคะ แล้วก็มีความคาบเกี่ยวกับเรื่องขององค์หญิงใหญ่นั่นเองค่ะ ในจุดนี้นะคะก็เขาบอกว่าถ้าเป็นกระแสนะคะ ก็จะเป็นของห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ในตอนนี้ ก็จะรีบตีตื้นขึ้นมาแล้วก็คืออย่างในวันแรกที่ on air ก็สูงมากๆนะคะสำหรับเรตติ้งเช่นเดียวกัน คนรอชมกันเยอะค่ะสำหรับเรื่องนี้แล้วก็มีดาราแม่เหล็กนะคะ หลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นคุณหยางจือนะคะนำทีมนักแสดงมาคือคุณจางว่านอี้คุณเติ้งเหวยคุณฐานเจียนซือแล้วก็คุณหวังหงอี้นะคะ รวมทั้งคุณไตลู่หวาด้วยไตลู่หวาคืออาเนียนนั่นเองนะคะ ก็น่ารักมากๆเช่นเดียวกัน เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆกลับมาเจอกันทั้งหมดในซีซั่นที่สอง เพราะว่าเขาถ่ายเสร็จไปนานแล้วเนาะเรื่องนี้ถ่ายเสร็จไปรวดเดียวเลยนะคะ ถือว่าดีมากๆค่ะ แต่ว่าตามกฎของจีนก็ต้องมาแยกภาคนะคะ ไม่ให้ไม่ให้เกินไม่ให้เกินแต่ละ ช่วงเวลาที่ on air เนี่ยสี่สิบ ตอนคือ maximum นั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านของไอฉีอี้นั้นนะคะ เรื่องนั้นเพิ่งจบไปค่ะเพื่อนๆ ก็คือคนึงรักหัวใจเพียกหานะคะ ก็ในตอนนี้ก็รอดูว่าทางไอฉีอี้จะส่งเรื่องอะไรมานะคะ เพื่อเพื่อการตลาดเพื่อมาแย่งชิงในส่วนของการตลาดนะ แต่ว่าตามข่าวก็คือจะมีเรื่องหนึ่ง ซึ่งก็มีหลายคนบอกว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นม้ามืดด้วยแหละ ไม่แน่อาจจะมาแบบโค่นทางด้านของห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ลงได้นั่นก็คือเรื่องปริศนาลับราชวงศ์ถังซีซั่นที่สองนะคะ ในซีซั่นที่หนึ่งถือว่าเรื่องนี้เป็นม้ามืดทีเดียว ซึ่งเรื่องนี้นั้นแพลตฟอร์มเจ้าภาพคือไอฉีอีค่ะ เราก็ต้องรอดูว่าจะส่งออกมา on air นะคะ ชนกับเรื่องนี้จริงไหมนะคะ ตามข่าวก็คือจะออกมาวันที่ สิบแปด นะคะ กรกฎาคมนี้ก็ถือได้ว่าให้เรื่องนี้นะคะห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ซีซั่นสอง on air ไปก่อนเลยล่วงหน้า สอง อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลกันในทีหลังค่ะ ในตอนนี้พิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ความนิยมสูงสุดนะคะของห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์รายงานในวันที่ เก้า นะคะ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาก็คือเกิน สองหมื่น นะคะ แปดพันสามร้อย ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบไม่เพียงแต่อยู่ห่างไกลจากซีซั่นสองของหันท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรเท่านั้นในช่วงของการ on air วันแรกนะคะ แต่ว่ายังเทียบไม่ได้กับปัตตภีไร้พ่ายของคุณเจ้าลี่อิงที่ on air ด้วยซ้ำในส่วนที่เป็นเป็นในช่วงแบบวันสองวันแรกของการ on air นะคะ เพื่อนๆคือเขาก็เปรียบเทียบกันนั่นเองค่ะ นี่เขาก็มา ลงลึกถึงรายละเอียดว่าเออไฮไลท์แรกๆเลยนะคะในการเปิดซีซั่นสองมาของห้วงคำนึงนั้นนะคะก็เป็นเหมือนกับไฮไลท์ที่เตรียมตัวจัดงานแต่งงานนะคะระหว่างซือซุยเฟิงหลงกับเสี่ยวยาวซึ่งรับบทโดยคุณหยางจือกับคุณหวังหงอี้เนี่ยแหละค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็จะมีเรื่องราวของถูซันจิงนั้นไปทำดีลนะคะตกลงข้อตกลงกับคุณทางด้านเซียงหลิวเพื่อที่จะให้มาเอาตัวเจ้าสาวไปในวันแต่งงานนั่นเองนะคะซึ่งณจุดนี้ก็ตามเนื้อข่าวเขาเขียนว่านะคะไม่ได้รับกระแสตอบรับที่ดีกลับนะคะถูกแฟนๆละครวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากเลยค่ะเรามาดูรายละเอียดกันนะคะอย่างที่พวกเขาก็ทราบดีว่าเรื่องนี้นะคะเป็นผลงานที่นางเอกนั้นจะต้องเป็นศูนย์กลางนะคะนั่นก็คือเสี่ยวเหยานั่นเองค่ะก็รอบๆตัวเสี่ยวเหยาก็จะมีซางเฉียนนะคะซึ่งรับบทโดยคุณจางว่านอี้มีเซียงหลิวซึ่งรับบทโดยฐานเจี้ยนซื่อแล้วก็มีถูซานจิงซึ่งรับบทโดยเติ้งเหว่ยนะคะแล้วก็ซือซุยเฟิงหลงรับบทโดยหวังหงอี้ล้วนแล้วแต่นะคะมีนางเอกหนึ่งคนเป็นเป็นความพัวพันทางอารมณ์เป็นความรักของพวกเขานะคะแม้ว่าสามคนแรกนั้นจะรักเซียวยาวแต่ว่าคนหนึ่งต้องการอำนาจคนหนึ่งเห็นคุณค่าของมิตรภาพและอีกคนก็ถูกผูกพันด้วยสายสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะเป็นผู้ชายสามคนที่ยังแบบไม่มีใครพร้อมสำหรับเซียวยาวเลยแต่ว่าพวกเขานั้นรักเซียวยาวนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นความรักโดยผิวเผินหรือเปล่า <laughs> แต่ความจริงแล้วทุกคนก็มีสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถจะละทิ้งได้นี้ในจุดของล่าสุดนี้นะคะในส่วนที่ on air เนี่ยก็เพื่อรักษาบัลลังก์ของซางฉวนเอาไว้ให้มั่นคงเสี่ยวเยาก็จึงเลือกที่จะแต่งงานกับซือซุยเฟิงหลงนะคะผู้ที่เป็นคุณชายผู้โด่งดังแล้วก็หมา backup ดีมากนะคะตระกูลซือซุยกับเฉินหลงนี่เป็นตระกูลที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยในพื้นที่ของของแคว้นเซินหลงเก่านะคะนี่ทุกคนนั้นก็รู้ว่าเซียวเยาไม่ต้องการจะแต่งงานหรอกแต่ว่าก็ไม่มีใครสามารถจะไปบอกให้เขานั้นหยุดไม่ต้องทำอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของถูซันจิงเองก็ไม่สามารถจะสะดวกจะออกหน้าแต่เขาก็มีเวลามาเดินตามนางเอกอยู่บ่อยๆนะ <laughs> ส่วนทางด้านของตัวของนางเอกนั้นนะคะก็เจอได้เจอกับเซียงหลิวแล้วก็ได้บอกเรื่องการทำยาพิษทำอะไรเงี้ยบอกว่าไม่ค่อยมีเวลาแล้วนะเอาเป็นว่าโน่นนี่ก็มีการพูดเอาไว้เรียบร้อยแล้วก็พยายามทดสอบเซียงหลิวด้วยวิธีต่างๆนะคะแล้วหลังจากนั้นก็คือไปนั่งคนเดียวรออยู่ที่ชายหาดเป็นเวลาเจ็ดวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการทดสอบเซียงหลิวเช่นเดียวกันแต่ก็ไม่มีใครมาพาเธอไปนะคะนี่คือเรื่องราวก่อนที่งานแต่งงานจะเริ่มขึ้นค่ะเซียวยาวที่อยู่ในสภาพแบบไม่มีใครพึ่งพาได้นะคะนางก็ทำเพียงแค่สวมชุดแต่งงานแล้วก็เข้าพิธีแต่งงานกับซือซุยเฟิงหลงค่ะในวันนั้นนะคะผู้คนโดดเด่นมากที่สุดเลยนะคะที่อยู่ทั้งสามแคว้นสามที่อยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเฮาหลิงซีเหยียนแล้วก็ทางด้านของ ที่ราบภาคกลางต้าหวังนะต้าหวังทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะก็มาถือได้ว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆแต่ว่าในช่วงกลางของงานแต่งงานนะคะเขาไหว้ฟ้าดินเนาะแล้วก็ไหว้พ่อแม่แล้วก็ไหว้ซึ่งกันและกันแต่ว่าไม่ทันจบไม่ได้ไหว้ครบนะคะทางด้านของเซียงหลิวในรูปแบบของฝังเฟิงเป้ยก็มาพาเซียวเยาไปต่อหน้าทุกคนเลยนะคะโดยที่มาทวงสัญญาณจุดนี้ที่เซียวเยาเคยให้สัญญาไว้กับเซียงหลิวนั่นเองค่ะนี่หลังจากที่เธอนะคะหลังจากที่นางเอกของพวกเราไปแล้วไปกับเซียงหลิวเรียบร้อยแล้วเนี่ยตระกูลขุนนางโอ้โหทั้งซือซุยทั้งเฉินหรงก็ขุ่นเคืองมากๆเลยนะคะนอกจากนี้แล้วก็ทำให้ทางด้านของอาณาจักรห้าวหลิงเนี่ยก็โดนเยาะเย้ยดูถูกด้วยแล้วก็ชื่อเสียงของเซียวเยาก็เน่าเฟะเลยนะคะเรียกว่าฉาวโฉค่ะก็แน่นอนว่าไอ้ฉากไฮไลท์ที่ผู้เขียนบทได้บรรยายนั้นก็เป็นเพียงแค่เน้นถึงความอับอายของเซียวยาวแล้วก็เน้นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องตลกของเหล่าบรรดาแขกเหรื่อแล้วก็ชาวต้าหว่างประชาชนเขาก็พูดกันนะคะเฟิงหลงเสียใจนะคะแต่ว่าก็ได้รับการตอบแทนมาจากซางเฉียนอย่างใจกว้างโคตรๆเลยนะคะก็ถือได้ว่าเออใหญ่โตทีเดียวสำหรับตระกูล <laughs> ตระกูลเฉินหลงนะคะเป็นขุนนางในระดับใหญ่โตแล้วก็น้องสาวอย่างซินเย่เนี่ยก็ได้แต่งงานแล้วก็ขึ้นสถาปนาขึ้นเป็นราชินีด้วยนะคะแต่ว่าชื่อเสียงของเซียวยาวนางเอกของพวกเรานั้นก็คือต้องถูกทำลายค่ะก็ณจุดนี้นะคะก็บล็อกเกอร์ของจีนเขาก็พูดประมาณว่าเรื่องนี้เหมือนกับมันมันเป็นการโกหกสีขาวแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของการโกหกเช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งซางเฉียนเซียงหลิวหรือว่าถูซานจิงจริงๆแล้วพวกเขาก็มีวิธีที่ดีกว่านี้ดีกว่าการที่จะต้องมามาหยุดงานแต่งงานกลางคันแบบนี้นะคะแล้วพวกเขาทั้งหมดนี้ก็ปฏิเสธที่จะจะชดใช้จ่ายราคาแล้วก็เลือกที่จะทำร้ายเซียวเยานั่นเองค่ะก็ถ้ามาทำก่อนหน้านี้ก็ไม่เป็นไรเนาะแต่นี่งานพิธีแขกเหรื่อมาเต็มเลยนะคะก็มาทำซึ่งก็ไม่ไม่โดนใจ <laughs> ไม่โดนใจของบางท่านที่ดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นการเห็นแก่ตัวของผู้ชายสามคนกันเลยทีเดียวนะคะหลังจากนั้นนะคะก็บล็อกเกอร์ท่านนี้เขาดูมาหกตอนค่ะเขาก็บอกว่าได้เห็นถึง ความฟุ่มเฟือยของเซียงหลิวแล้วก็ได้เห็นถึงความอ่อนแอของทูซานจิงนะคะซึ่งณจุดนี้ก็มีกระทู้แล้วก็โพสต์เยอะแยะมากมายคุยกันในเรื่องนี้นะคะแหมจะทำไงได้ <laughs> ก็มาตามทรงของนิยายต้นฉบับก็เป็นแบบนี้แหละค่ะก็พวกเราไม่ค่อยจะจะเห็นถึงความแตกต่างอะไรเท่าไหร่เนาะแต่ว่าเราดีใจที่เราได้ดูผ่านในเวอร์ชั่นของละครมากกว่านะคะกลับมาที่บทความนะคะเซียงหลิวนั้นเป็นตัวละครชายที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในบรรดาตัวละครเอกทั้งสามและเขาได้ช่วยชีวิตเซียวยาวไว้หลายครั้งแล้วก็มีแฟนๆของตัวละครเอกหญิงก็คือคุณหยางจือจำนวนนับไม่ถ้วนเลยอย่างไรก็ตามเนี่ยคราวนี้ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีแบบอย่างพฤติกรรมของเซียงหลิวในรูปแบบของเฟิงฝางเฟิงเป้ยไปแย่งชิงตัวเจ้าสาวในงานแต่งงานแบบนี้มันเป็นการทำให้ผู้หญิงอับอายนะคะทำให้เขามีบุคลิกที่เป็นตัวโกงอะไรเงี้ยนะคะ เอาจ้ะเอาจ้ะไปอย่างนั้นเลยเนาะอย่างไรก็ตามนะคะในจุดของนางเอกนั้นก็ดูว่าเป็นอะไรที่เออไม่ได้คือไม่ได้มีความมั่นใจเลยไหนบอกว่าตอนแรกตั้งใจจะแต่งงานกับซือซุยเฟิงหลงไงแต่ว่าในส่วนของวันที่ใกล้ๆแต่งงานแล้วก็เกิดความลังเลขึ้นมาอีกแล้วถ้านางออกไปเนี่ยคือนางหายตัวไปไม่มาร่วมงานเลยเนี่ยยังไงยังไงมันก็ยังคงเป็นเรื่องราวที่คนก็ต้องด่าตัวละครตัวนี้อยู่ดีนะคะคือด่านางเอกนั่นเองว่าเออทำไมทำไมตอนแรกแบบโอเคแล้วทำไมต่อมาพอใกล้จะแต่งงานแล้วทำไมไม่โอเคเที่ยวไปทดสอบคนนั้นคนนี้นะคะแล้วในส่วนของบทของถูซานจิงโดยคุณเติ้งเหว่ยนะคะก็จะโดนในแง่ของว่าทำไมเขามักจะดูขมขื่นแล้วก็มีความไม่พอใจอยู่เสมอนะคะแล้วก็เขาเป็นคนที่แบบตัวละครตัวนี้แบบไม่มีความรับผิดชอบเลยอะไรแบบนี้โอ้โหนี่ไปถึงไหนกันคะนี่มันเป็นบทที่แบบคือถูซานจิงเขาก็รู้ว่าเขาโดนสวมเขาไงเขาไม่เคย featuring กับผู้หญิงคนนั้นน่ะไม่เคยมีอะไรกับอี้อิงแล้วอี้อิงจะมาท้องกับเขาได้อย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าเขาใจกว้างมากแล้วเพื่อนๆค่ะเอ้ยแต่พวกเราคงไม่มีปัญหาเนาะพวกเราดูพวกเราดูกันแบบค่อนข้างแบบรู้เรื่องแล้วเขาก็มีนวนิยายต้นฉบับที่ออกมาตั้งนานนมแล้วนะคะเรื่องนี้ก็นานมากๆเกินเจ็ดปีขึ้นไปแล้วนะคะท่านใดที่มีเวลาก็ลองลองอ่านดูนะคะก็สนุกดีเรื่องนี้ยาวอยู่เพราะฉะนั้นการที่จะสกัดนะคะบนเป็นบทละครออกมาให้พวกเราดูเพียงแค่ไม่กี่ตอนเนี่ยมันก็ยากนิดนึงมันต้องมีการขมวดปมแล้วก็ถ้าไม่อยากจะให้เสียบรรยากาศแล้วก็รสชาติของการ อินในโลกของวรรณกรรมมาแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการเสริมนะคะในเรื่องของอารมณ์เข้าไปมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของบทละครเขาก็พยายามทำให้มันขายได้มันต้องเป็นแนวตลาดเนาะก็เลยดึงเอาเรื่องของอำนาจนั้นขึ้นมานะคะเพราะว่าบทของการที่คนได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิโดยมีเรื่องราวที่ต้องฝืนใจทำโน่นนี่นั่นน่ะมันก็เป็นอะไรที่ตลาดขายได้ง่ายกว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ยุคแบบรักรันทดโคตรๆเหมือนในสมัยก่อนแล้วนะคะถ้าในสมัยก่อนยิ่งรันทดโคตรๆแบบตอนจบพระเอกนางเอกตายจากกันได้อะไรแบบนี้ก็จะมีก็จะมีแนวที่ดัดแปลงนวนิยายต้นฉบับมาเป็นแนวนั้นก็เยอะเช่นเดียวกันแต่ว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะคนอยากเห็นเรื่องราวที่จบแบบแฮปปี้หรืออะไรแบบนี้หรือไม่ก็จบแบบปลายเปิดอะไรสักอย่างหนึ่งให้คนเขาได้พูดคุยแล้วก็คิดกันไปในแง่ดีอะไรประมาณนี้ก็จะเยอะนิดหนึ่งนะคะแล้วในความเป็นจริงแล้วบล็อกเกอร์ท่านนี้ก็บอกว่าไม่เพียงแต่เซียงหลิวแล้วก็ถูซานจิงเท่านั้นที่โดนวิพากษ์วิจารณ์นะคะยังมีตัวละครอื่นด้วยซางเฉียนก็โดนเซียวเยาก็โดนนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหลายมันไม่ได้มีผลกระทบกับทักษะการแสดงของนักแสดงนะคะหวานว่าทุกคนเข้าใจบทบาทของตัวเองได้ดีนะคะรวมทั้งเดี๋ยวต้องรออีกนิดสำหรับท่านที่รอบทของถูซันจิงแบบมีรอยยิ้มบ้างต้องรอหน่อยเพราะว่าในช่วงแรกนี้มันเป็นช่วงที่มรสุมชีวิตเข้าเขาเยอะมากนะคะเดี๋ยวต้องค่อยๆเคลียร์ไปแล้วเขาก็แบบไม่ได้หายไปไหนอ่ะคือก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งซึ่งซึ่งค่อนข้างจะน่ากลัวได้ซ้ำเหมือนเงาตามตัวนะคะ เหมือนเงาตามตัวเสี่ยวเยาเลยน่ากลัวอยู่นะคะการทำตัวด้มๆนะคะไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็น่ากลัวอยู่เช่นเดียวกันแต่ก็ว่าเขาไม่ได้ก็เสี่ยวเยาเป็นผู้หญิงที่เขารักนั่นเองนะคะเขาก็ไม่ได้ยึดติดกับความร่ำรวยความยิ่งใหญ่ของตระกูลถูซานเขาก็ยินดีที่จะมีเสี่ยวเยาในชีวิตเขาเพียงแค่คนเดียวใช้ชีวิตกับเขาไปตลอดอะไรแบบเนี้ยก็เป็นเรื่องราวดีๆของถูซานจิ่งเนาะเดี๋ยวเราก็ค่อยดูกันในในช่วงแบบน่าจะเห็นแววที่ดีๆตั้งแต่ช่วงกลางเรื่องอะนะคะเรื่องนี้มันมีไม่กี่ตอนเองเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าเราแบบถ้าได้ดูวันละสองตอนเนี่ยแหมแป๊บเดียวก็จบเนาะอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆก็จบแล้วแต่นี่ไม่ได้หรอกเขาก็ต้องมีเรื่องราวของโฆษณานะมีเรื่องราวของสปอนเซอร์เข้ามาเกี่ยวข้องเราก็อาจจะได้ดูลากยาวไปหน่อยนะคะอาจจะมีวัน วันสองวันที่ลงวันละตอนอะไรเงี้ยไม่ค่อยชินใช่ไหมแต่ว่าเรื่องนี้หวานดูแค่วันละตอนพอนะคะคืออยากจะดูแบบอินอินดูแล้วก็เห็นถึงรายละเอียดแล้วก็อยากจะดูว่าเออเขาใส่อะไรมาให้เราดูบ้างในแต่ละฉากนะคะก็ค่อยๆดูค่ะบล็อกเกอร์ท่านนี้นะคะเขาก็เลยบอกว่าเป็นไปได้มากเลยว่าถ้าปริศนาลับแห่งราชวงศ์ถัง on air นะคะอันนี้มันเป็นซีซั่นสองในวันที่สิบแปดกรกฎาคมที่จะถึงเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นตัวที่มาแย่งเรตติ้งนะคะแล้วก็ความนิยมของห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ซีซั่นสองไปได้อย่างประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าแฟนๆน่าจะผิดหวังกับบทนะคะของเรื่องไอเนี่ยบทละครของเรื่องซีซั่นสองห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ก็เลยจะไปดูเรื่องปริศนาลับราชวงศ์ถังซีซั่นสองมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ถ้าเราถ้าเราดูจากจากเนื้อเรื่องที่เราเคยดูคือทั้งสองเรื่องเนี่ยเคยมีซีซั่นหนึ่งมาแล้วอย่างปริศนาลับราชวงศ์ถังเขาเน้นแก้ไขคดีเน้นถึงการแบบมีการผจญภัยเนาะมีคดีลึกลับซึ่งหวานว่าคือดูได้สองเรื่องเลยมันมันไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ให้ความรู้สึกที่เหมือนกันน่ะเรื่องนี้ความรู้สึกเวลาดูมันต่างกันเพราะฉะนั้นหวานว่าคงไม่กระทบอะไรมากจริงๆนะเพื่อนๆคิดว่ายังไงคะระหว่างปริศนาลับราชวงศ์ถังซีซั่นสองกับห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์เนี่ยเพื่อนๆว่าสองเรื่องนี้คือจะสร้างผลกระทบซึ่งกันและกันหรือเปล่าในแง่ของเรตติ้งนะคะก็แสดงความคิดเห็นมาได้แต่สำหรับหวานแล้วหวานว่ามันเหมือนกับคนละแนวอะแล้วก็ลูกค้าที่ดูอะหวานว่าน่าจะน่าจะคนละแนวด้วยซ้ำ <laughs> แต่ว่าถามว่าอย่างหวานดูทั้งคู่ไหมหวานดูทั้งคู่เลยนะคะเพราะว่ามันก็มีเวลาพออยู่แล้วที่จะดูอ่ะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ